ท่านผู้ชมรายการทุกท่าน ในวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคม วันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 นี้เป็นวันสำคัญของชาวมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอีกวันหนึ่ง คือจะมีพิธีประสาทปริญญา เป็นการประสาทปริญญาของมหาวิทยาลัยสงฆ์ระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก เรียกว่าบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตตามลำดับ พิธีจะประกอบขึ้นในวันที่ 6 7 ธันวาคม 2568 นี้ โดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เป็นประธานในพิธีประสาทปริญญาบัตร ผู้สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา 2567 และเข้ารับปริญญาในปี 2568 นี้ มีจำนวนทั้งสิ้น 4,909 รูปคน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สถาปนาโดยล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 เมื่อปี 2430 พระองค์สถาปนามหาวิทยาลัย การที่พระองค์ได้บอกเลิกโรงเรียนพระปริยัติธรรม ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และมาตั้งที่วัดมหาธาตุ 2 ปีแรก เรียกว่ามหาธาตุวิทยาลัย 2432 จึงเปลี่ยนพระนามให้เป็นชื่อมหาวิทยาลัยเป็นพระนามของพระองค์ ก็คือมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และในปี 2540 มหาวิทยาลัยจึงมีพระราชบัญญัติเป็นของตนเอง 2490 จึงมีการจัดการเรียนการสอนเป็นครั้งแรก พุทธศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่ 1 จาก 2490 มาจนถึงบัดนี้ เรามีพุทธศาสตร์บัณฑิตแล้วเป็นจำนวน 70 รุ่น แล้วก็เปิดการศึกษาระดับปริญญาโทจำนวน 35 รุ่น และปริญญาเอก 21 รุ่นที่จะประสาทปริญญา 4,909 รูปคน ที่หอประชุมมวก 48 พรรษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แม้จะชื่อว่าเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ ชื่อว่าเป็นมหาวิทยาลัยพุทธศาสนา แต่ก็ให้พระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์เข้าศึกษาเล่าเรียนได้ ส่วนที่บอกว่าศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูงนั้นคืออย่างไร ขณะนี้มหาวิทยาลัยได้ให้ความหมาย ของสองคำนี้ไว้อย่างครอบคลุม คำว่าพระไตรปิฎกหมายถึงการศึกษาพระพุทธศาสนา ทั้งในแง่การศึกษาทั้งปริยัติศึกษาและปฏิบัติศึกษา ก็คือศึกษาทั้งด้านปริยัติและปฏิบัติ มหาวิทยาลัยจึงจัดการศึกษา พระพุทธศาสนาบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่เพื่อสร้างพุทธนวัตกรรมพัฒนาจิตใจและสังคมปัจจุบันนี้ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้ย้ายมาจากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ซึ่งสถานที่คับแคบไม่เพียงพอต่อการขยายการศึกษาและความต้องการการ ศึกษาของผู้คนรวมทั้งภิกษุสามเณรที่เรียกว่าความเจริญเติบโตทางด้านการศึกษา จึงได้ย้ายมาอยู่ที่กิโลเมตรที่55ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรามีวิทยาเขตทั้งหมด อยู่ 12 วิทยาเขตวิทยาลัยสงฆ์ ในสังกัดอีก37วิทยาลัยสงฆ์ การศึกษานอกที่ตั้งที่เรียกว่าหน่วยวิทยาบริการ5แห่งทั่วประเทศและในต่างประเทศเรามีสถาบันสมทบอยู่4แห่งในต่างประเทศและกำลังจะเปิดแห่งที่5แห่งที่6อยู่ในเร็ววันนี้อยู่ในฮ่องกง อยู่ในศรีลังกาอยู่ในไต้หวันอยู่ในบูดาเปสต์ในฮังการีเป็นต้นเรามีนิสิตครูบาอาจารย์ผู้บริหารปีละไม่ต่ำกว่า 25,000 รูปคน วันที่ 6 ธันวาคม จะเป็นพิธีประสาทปริญญาสำหรับ นิสิตระดับปริญญาตรี พิธีจะเริ่มตั้งแต่ภาคเช้าในเวลา 5:30 เป็นต้นไป ก็จะไม่เหมือนใคร พิธีตั้งแต่ 5:30 ของวันที่ 6 ก็จะเริ่มต้นจาก พิธีที่ พระเถรานุเถระญาติโยม สาธุชนทุกท่าน ได้ถวายผ้าไตรจีวรให้กับบัณฑิตใหม่ บัณฑิตใหม่ทั้งหลายก็จะ ห่ม คลองผ้าไตรจีวรใหม่ ที่พระมหาเถระที่ญาติโยมที่ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านได้ถวาย หลังจากนั้นในเวลา 7 โมง ก็จะเข้าแถว ที่อาคารหอประชุมมวก. 48 พรรษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในการ เข้าในเวลา 7 นาฬิกานั้น ก็จะซักซ้อม ทำความเข้าใจเล็กน้อย ซักซ้อมทำความเข้าใจให้ตรงกันเกี่ยวกับการเข้ารับปริญญาบัตรในตอนบ่าย ก็แปลว่าก่อนหน้านี้ส่วนกลางส่วนวิทยาเขตวิทยาลัยสงฆ์ส่วนใหญ่จะซ้อมวันที่ 29 30 มีความพร้อมเพรียงมาแล้ว และหลังจากนั้นก็จะปล่อยท่านออกจากหอประชุม พอออกจากหอประชุมแล้วก็จะมีญาติโยมมาเลี้ยงภัตตาหารเพลมหาวิทยาลัยมีผู้มาเลี้ยงภัตตาหารเพลมากมายจำนวน 4,000 กว่ารูปรวมทั้งที่มาจากถิ่นต่างแดนเนี่ยปีหนึ่งๆเฉพาะพระเราคาดว่าไม่ต่ำกว่า 10,000 รูป รวมทั้งคฤหัสถ์ไม่ต่ำกว่า 30,000 คน ทั้ง2วัน ในวันที่2นี้พิธีประสาทปริญญาจะมากสุดไม่เกิน 50 นาที ไม่ถึงชั่วโมง แต่วันที่2จะมีไฮไลท์ที่สำคัญก็คือ คนดีคนเด่นคนดัง พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติตรง ได้รับปริญญาที่เรียกว่าปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ในสาขาที่มหาวิทยาลัยเปิดอยู่เวลานี้ และนอกจากนั้นก็ยังมีญาติโยมส่วนหนึ่งที่บำเพ็ญกุศลที่ทำงานเสียสละให้กับมหาวิทยาลัยได้รับเข็มเกียรติคุณด้วย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนี้ ไม่เหมือนมหาวิทยาลัยทั่วไป เรามีสัดส่วนผู้รับปริญญากิตติมศักดิ์และเข็มเกียรติคุณค่อนข้างมากกว่าที่อื่น ที่มากกว่าที่อื่นเพราะว่าอย่างที่ท่านทั้งหลายเห็นว่าเรามีแคมปัส มี college ก็คือมีวิทยาเขตมีวิทยาลัยสงฆ์อยู่มากมายดังที่กล่าวมา และนอกจากนั้นยังมีสถาบันสมทบในต่างประเทศอีก และเรายังเป็นศูนย์กลางของการประชุมพุทธศาสนานานาชาติ ทั้งวิสาขบูชานานาชาติ ทั้งการประชุมสุดยอดผู้นำชาวพุทธโลกและอื่นๆอีกมากมาย ที่มหาวิทยาลัยก็เป็นศูนย์กลางของเลขาธิการมหาวิทยาลัยพุทธศาสนา ที่สอนพุทธศาสนาปรัชญาเป็นศูนย์กลางของเลขาธิการของสภาวิสาขบูชาโลกในวันที่ 6 ที่ 7 จึงเป็นวันสำคัญที่อยากให้ท่านทั้งหลายที่สำเร็จการศึกษาในทุกระดับได้ลงทะเบียนเพื่อจะมาเข้ารับปริญญา และเราเองก็พยายามที่จะลดเวลาท่านให้น้อยที่สุด จากเดิมคือมีสัมมนาทางวิชาการก่อนพิธีประสาทปริญญามีโน้นมีนี้ ถ้าสัมมนาและอื่นๆ รวมทั้งฝึกซ้อมใหญ่ในวันก่อนประสาทปริญญา ก็ใช้ประมาณ 5 วัน 6 วัน 7 วัน เวลาจริงอาจจะ 3 วัน 4 วัน แต่การเดินทางการเป็นอยู่ก็ไม่ต่ำกว่า 1 อาทิตย์ ขณะนี้มหาวิทยาลัยได้ลดภาระของท่าน ลดค่าใช้จ่ายของท่าน เพื่ออยากให้ท่านทั้งหลายได้เข้ามา เป็นส่วนหนึ่ง ของการประสาทปริญญาเพื่อท่านทั้งหลายได้เข้ามารับปริญญาเพื่อครูบาอาจารย์ของท่านเพื่อญาติโยมของท่านจะได้ตามมา แล้วก็ให้เวลาวันต่อวัน อย่างท่านรับปริญญาวันที่ 6 ธันวาคมนี้ท่านก็จะมาประมาณวันที่ 5 ตอนเย็นๆหรือท่านที่อยู่ในกรุงเทพที่อยู่ใกล้ๆนี้ก็เช้ามืดก็มา ก็แค่วันเดียว วันที่ 7 ก็เช่นเดียวกัน เพราะบัณฑิตทั้งหลาย ท่านเป็นพุทธศาสตร์บัณฑิต รุ่นที่ 70 มหาบัณฑิตรุ่นที่ 35 ดุษฎีบัณฑิตรุ่นที่ 27 ซึ่งเป็น สิ่งที่มหาวิทยาลัยภูมิใจ แล้วก็ได้จัดให้ท่านในคราวนี้ ส่วนญาติโยมพระมหาเถรานุเถระ ที่เข้ามาในมหาวิทยาลัยของเรา มหาวิทยาลัยยินดีต้อนรับทุกท่าน มหาวิทยาลัยมีพื้นที่เพียงพอ มหาวิทยาลัยมีโรงทาน มีอื่นๆไว้คอยบริการท่าน แล้วก็ การสำเร็จการศึกษาของแต่ละรุ่น มหาวิทยาลัยไม่ได้มุ่งหวังว่าเราจบจำนวนเท่านี้เท่านี้ เพียงอย่างเดียวคือปริมาณอย่างเดียวแต่คุณภาพ ต้องมีด้วย เราไม่ได้มีแต่เฉพาะบัณฑิตในระดับ ในประเทศเท่านั้นแต่นิสิตนานาชาติที่มาเรียนที่นี่ ไม่ต่ำกว่า30กว่าประเทศทั่วโลก ทั้งในประเทศเพื่อนบ้านและในประเทศเอเชียในแถบอื่นๆรวมทั้งยุโรปและอเมริกา ก็สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเราเป็นจำนวนมาก คุณภาพที่เราต้องการคือ ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพและมีคุณธรรม ผลิตบัณฑิตที่ บูรณาการพระพุทธศาสนากับศาสตร์สมัยใหม่ เพื่อสร้างพุทธนวัตกรรมในการพัฒนาจิตใจและสังคมผลิตบัณฑิต เพื่อให้พัฒนาตนเอง พัฒนาสังคมพัฒนาประเทศชาติพัฒนามวลมนุษยชาตินำไปสู่ความร่มเย็นเป็นสุขของผู้คนตั้งแต่ระดับปัจเจกไปจนถึงระดับมวลมนุษยชาตินี่คือความหวังของการผลิตบัณฑิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ก็อยากเชิญชวนทุกท่าน ได้ร่วมในพิธีประสาทปริญญา ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย บัณฑิตระดับปริญญาตรีรุ่นที่ 70 ปริญญาโทรุ่นที่ 35 ปริญญาเอกรุ่นที่ 21 ในวัน เสาร์ที่ 6 ธันวาคม วัน อาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม 2568 นี้ก็อยากเชิญชวนทุกท่านขออนุโมทนาทุกท่านที่รับชมรายการอยู่ในขณะนี้ขออนุโมทนา